สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมา เรียนรู้ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ลักษณะที่เราเรียกว่าแผนภาพต้นใบนะคะ แผนภาพต้นใบ ที่จริงอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วก็คือ แผนภาพที่เป็นลักษณะต้นกับใบ แล้วมันเป็นยังไงไอ้ต้นใบอ่ะ มาดูนะคะ อย่างตัวอย่างเนี้ย ตัวอย่างนี้เป็นข้อมูลน้ำหนักของนักเรียน ยี่สิบ คน ตามข้อมูลที่เขาได้มา อันนี้เราเรียกว่าเป็นข้อมูลดิบที่เราได้มานะคะ เสร็จแล้วเราจะมานำเสนอข้อมูลที่สามารถดูง่ายและสามารถวิเคราะห์ง่ายโดยใช้แผนภาพต้นใบ เราจะทำยังไง วิธีการอันดับแรกนะคะ แล้วก็แบ่งข้อมูลออกเป็นช่วงๆเหมือนกับ การนำเสนอข้อมูลโดยการแจกแจงความถี่คล้ายๆกัน เราสังเกต ก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เรามาดูคะแนนต่ำสุด คะแนนต่ำสุด มันคือ สามสิบห้าไหม คะแนนต่ำสุด สามสิบห้า เพราะฉะนั้นช่วงของข้อมูลที่ช่วงแรกก็คือ สามสิบถึงสามสิบเก้า ง่ายสุดเลย ต่อไปค่ะ เรามาดูคะแนน สูงสุดคืออะไร สูงสุด สูงสุด มี ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง มีเยอะกว่า ห้าสิบสอง ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นสูงสุดคือ ห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีช่วงของคะแนนแค่ สาม ชั้น ทีนี้เรามาดู สามสิบถึงสามสิบเก้า ก็จะมีอะไรบ้าง เราก็ใส่ไปในชั้นแรกเลยค่ะ อย่างเงี้ย ก็จะมี สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีก อ่า มี สามสิบห้า แล้วตัวไหนอีกเอ่ย สามสิบเก้า อ่า เสร็จแล้วก็ สามสิบแปด มี สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ นี่เอง แล้วก็มาใส่ในแถวที่เป็นช่วงของข้อมูลที่อยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบเก้า ต่อไปค่ะ ช่วงต่อไปก็จะเป็น สี่สิบถึงสี่สิบเก้า มีอะไรบ้าง แล้วมันก็จะมีอะไรบ้างอะคะ มี เยอะเลย มี สี่สิบ อ่า แล้วก็ไล่ออกไป แล้วก็เติมลง เติมลงแถวข้อมูลตรงเนี้ยไปทีละตัว มี สี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบ อ่า มันซ้ำกันเราก็ต้องใส่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใส่ มี สี่สิบ อยู่สองตัว มี สี่สิบเอ็ด มี สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบแปด คือเอามาใส่อะตรงนี้ทีละตัวทีละตัวจนกว่าจะครบทุกตัวนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ช่วงที่สาม ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า มีอะไรบ้าง ก็จะมี ห้าสิบสอง ใช่ไหมคะ ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เหลือตัวไหน อ่า เหลือตัวนี้ตัวสุดท้าย ห้าสิบ ก็จะมีแค่สามตัว เนี่ย พอได้อย่างนี้แล้ว ทำไงต่อคะ เราสังเกต อันนี้ก็คือช่วงของข้อมูล อันนี้คือ ข้อมูลที่อยู่ในแต่ละช่วงใช่ไหมคะ แบ่งข้อมูลออกเป็นสองฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เราสังเกตฝั่งซ้าย สามสิบถึงสามสิบเก้า สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เป็นช่วงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น พอได้ข้อมูลในลักษณะนี้แล้ว เราต้องไปนำเสนอในรูปของแผนภาพต้นใบยังไง วิธีการก็คือ ลากเส้นตรง แบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน ส่วนฝั่งซ้ายกับส่วนฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้าย เราสังเกตถ้าส่วนฝั่งฝั่งซ้ายในข้อมูลช่วงนั้นคือ สามสิบถึงสามสิบเก้า ใช่ไหมคะ สามสิบถึงสามสิบเก้า เนี่ย จำนวนข้อลักษณะข้อมูลที่อยู่ทางซ้ายเราให้เป็น หลักสิบ ค่าที่เป็นหลักสิบ เพราะฉะนั้นค่าที่เป็นหลักสิบ ช่วงแรกคือ สามสิบถึงสามสิบเก้า เราก็ใส่เฉพาะเลขในที่อยู่ในหลักสิบ ก็คือเลขสาม ใช่ไหมคะ ต่อไปช่วงที่สอง สี่สิบถึงสี่สิบเก้า จำนวนที่อยู่ในหลักสิบก็คือเลข สี่ แล้วสุดท้ายคือ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เราก็ใส่เฉพาะไอ้ตัวเลขที่เป็นหลักที่อยู่ในหลักสิบก็คือเลขห้า ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งขวา ฝั่งขวาถ้าเราจำไม่ผิดใช่ไหมคะ คือตัวแรกก็คือ สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ สามสิบเก้า เนี่ย เอ่อ ไอ้ ไอ้ เลขสามที่เป็นหลักสิบอะ เรามีอยู่แล้ว คือฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นเราจะนำเฉพาะไอ้ตัวหลักหน่วย มาใส่ ก็คือเลขเก้านั่นเอง ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวที่สองคืออะไรคะ สามสิบห้า เราก็ใส่ อ๋อ โทษที เรา เราไล่ไปทีละตัวเลยก็ได้นะคะ ต่อไปจำนวนที่สอง อ่ะ สี่สิบสาม ใช่ไหมคะ สี่สิบสาม เนี่ย มันอยู่ที่หลัก หลักสิบในเลขสี่ แล้วเราก็มาใส่เลขสาม ต่อไป สี่สิบห้า มันก็จะอยู่ใน แถวของหลักสี่ แล้วก็ใส่เลขห้า สี่สิบสอง แถวของหลักสี่เลขสอง ห้าสิบสอง แถวของหลัก ในเลขห้า อ่า แล้วก็ห้าสิบเอ็ด สี่สิบสอง อ่ะ มาใส่ในแถวหลักสี่ สี่สิบ แถวหลักสี่เป็นเลขศูนย์ สี่สิบ เลขศูนย์อีกหนึ่งตัว แล้วก็ อะไรคะ สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ใส่เลขหนึ่ง แล้วก็สามสิบห้า ใช่ไหมคะ เรามาใส่ในแถวเลขสามเป็นเลขห้า สาม ต่อไป สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็ใส่มา มาใส่ในแถวของเลขสามเป็นเลข เก้า แล้วก็ต่อไปอะไรคะ สี่สิบหก เราใส่เลขหกในแถวที่ของเลขสี่ สี่สิบสี่ ใส่เลขสี่ในแถวเลขสี่ แล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือแถวของเลขห้าเป็นเลขศูนย์ สี่สิบแปด ก็คือ เลขแปดในแถวของเลขสี่ สี่สิบเจ็ด เลขเจ็ด สี่สิบสาม ใส่เลขสาม สี่สิบแปด สามสิบ ตัวสุดท้ายคือสามสิบแปดใช่ไหมคะ ตัวสุดท้ายสามสิบแปดก็ใส่เลขแปดในหลักแถวของหลักสาม อ่า เรียบร้อย นี่คือลักษณะของ แล้วถ้าเราสังเกต อันนี้คือเราเรียกว่าต้น กลุ่มทางขวา เราเรียกว่าใบ เปรียบเหมือนใบนั่นเองนะคะ ต้นคือค่าที่เป็นหลักสิบ ใบคือค่าที่เป็นหลักหน่วย เขาเปรียบเทียบในแนวลักษณะนี้นั่นเอง เขาจึงเรียกว่าแผนภาพต้นใบ นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ กรณีที่มีข้อมูลเป็น สองชุด สองชุด เราก็ทำ ในลักษณะใช้ต้นเดียวกัน แต่ส่วนใบเราแยกเป็นซ้ายกับขวา เพราะฉะนั้น เหมือนเดิมนะคะ ต้น มันอาจจะมีค่าต่ำสุดอยู่ในกลุ่มของ สามสิบถึงสามสิบเก้า แล้วก็เริ่มที่เลขสาม ไปเรื่อยๆ เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ อย่างเงี้ย เลขสิบ ก็คือ ที่เป็นค่าเป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใบเราก็เอาหลักหน่วย กลุ่มหนึ่งมีอะไรบ้าง แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ให้ตรงกับ ให้ตรงกับต้นของแถวนั้นๆ ใส่จนกว่าจะครบทุกค่า อย่างถ้า สิบ มันมีศูนย์ แสดงว่ามันก็คือหนึ่งร้อย แสดงว่ากลุ่มที่หนึ่งมันมีหนึ่งร้อยอยู่สามค่านั่นเอง ต่อไปมันก็จะเป็น กลุ่มที่สอง มันก็จะใส่ใบในส่วนของทางขวานั่นเองนะคะ กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองเราจะไม่รวมกัน เราก็จะแยกเป็นใบทางฝั่งซ้ายกับใบทางฝั่งขวา แต่เราใช้ต้นเดียวกันนั่นเอง เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ใส่ใบไปเรื่อยๆ มีอะไร อยู่แถวไหนเราก็ใส่ลงไปเรื่อยๆ นั่นเอง โอเคนะคะ จบเรียบร้อย ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภาพต้นใบไม่ยากนะคะ อันนี้ง่ายๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ จบจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ